ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ตั้งแต่ศีรษะ ลำตัว ถึงพื้นเท้าของเราเนี่ย ทั้งเนื้อทั้งตัวให้ผ่อนคลาย ขยับเนื้อขยับตัวให้ท่านั่งของเรานะถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย อย่ามองข้ามตรงนี้นะจ๊ะ ให้ปรับในระดับที่มีความรู้สึกว่าเราผ่อนคลาย แล้วก็หลับตา เบาๆจริงๆ พอสบายๆ แล้วก็ ค่อยๆรวมใจ ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ ที่จะไม่ง่ายว่าอยู่ในบริเวณกลางท้องไปก่อน เพื่อใจของเรานะคุ้นเคย แล้วก็ไม่กังวลกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดจนเกินไป แต่ก็ต้องรู้จัก เพราะว่าฐานที่เจ็ดนี้ เป็นสิ่งที่ สำคัญมาก เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทั้งสิ้น ไม่ว่าจะมาเกิด ไม่ว่าจะไปเกิดใหม่ ไม่ว่าจะหลับ ไม่ว่าเราจะตื่น หรืออยากหลุดพ้น จาก กิเลสอาสวะ ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ทรมานของชีวิต ก็ต้องเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นตำแหน่งที่สำคัญจริงๆเลยตรงนี้ ที่จะทำให้เราเข้าถึงความจริงที่มีอยู่จริง ภายในตัว ความจริงที่จะทำให้ เรา เลื่อนระดับชั้นจากปุถุชนเป็นพระอริยเจ้า ที่เราคุ้นเคยคำว่าอริยสัจ ความจริงที่จะทำให้เป็นพระอริยเจ้า ความจริงที่พระอริยเจ้าท่านกล่าวไว้ ให้เราได้เข้าถึงเช่นเดียวกับท่านได้เข้าถึง ซึ่งจะต้องเริ่มต้นจากที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้เท่านั้น เมื่อ เราวางใจของเราได้ ถูกต้อง กับตำแหน่งตรงนี้แล้วนะจ๊ะ ก็ปรับใจให้ถูกส่วนด้วยการหยุดกันนิ่ง อย่างเบาๆ สบายๆ จะนึกเป็นภาพบริกรรมนิมิตก็ได้ ไม่นึกก็ไม่เป็นไร บริกรรมนิมิตก็จะต้อง ถ้าจะนึกเป็นภาพจะต้อง เป็นภาพที่ จะทำให้ใจเราใส ใจของเราบริสุทธิ์ แล้วก็หยุดนิ่งได้ง่าย ถ้าเข้า กับ หลักเกณฑ์อันนี้แล้วก็ เราจะใช้อะไรก็ได้ จะเป็นดวงใสๆ องค์พระใสๆ หรือพระเดชพระคุณหลวงปู่อยู่ที่กลางกายฐานที่เจ็ดก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งจะได้เป็นจุดเชื่อมโยงใจให้หยุดนิ่งอยู่ภายใน เหมือนเป็น ที่หยุดใจของเรานะ เป็นเครื่องหมาย เป็นแลนด์มาร์คของใจเรา ให้ใจของเรานะหยุดนิ่งได้ง่าย เมื่อมันมีที่หมายที่จะหยุดใจ เพราะการกำหนดเป็นภาพมันก็จะดีอย่างนี้ แต่ว่าจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ตั้งใจเกินไป อดที่จะไปบีบเค้นภาพ ให้ชัดเจนได้ดังใจนะไม่ได้ หรือกดลูกในตาไปดูอะไรอย่างนี้อย่างนี้เหมาะสำหรับ วางใจเฉยๆ หรือคน เป็นคนคิดสงสัย ก็ให้วางใจเฉยๆให้สิ่งที่เกิดขึ้นมาเอง ก็ได้นะจ๊ะ แปลว่าจะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ในสองอย่างเนี่ย เราก็ มาทบทวนตัวของเราว่าเราถนัดแบบไหนก็เอาอย่างนั้น อะไรที่ง่ายที่สุดเหมาะสมที่สุดสำหรับเราในการเริ่มต้น เราก็จะต้องเอาอย่างนั้นไปก่อน แต่ก็ต้องจับหลักให้ได้ว่าตลอดเส้นทางสายกลางนี้เนี่ย จะต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่าย ไปสู่สิ่งที่ง่ายๆคือง่ายเพิ่มขึ้น ง่ายแสนง่าย ง่ายที่สุด ง่ายกว่าง่ายที่สุดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ เมื่อเราเริ่มจากสิ่งที่ง่ายๆอย่างนี้อะไรมันก็ได้ ถ้าทำง่ายก็ทำได้ นี่เป็นเรื่องที่เราจะฟังผ่านไม่ได้นะจ๊ะ จะได้ไม่เสียเวลานานแล้วค่อยๆ ประคับประคองใจของเราไป ประคองไปเบาๆสบายๆ เช่นตรึกนึกถึงดวงใส ให้ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ พร้อมกับบริกรรมภาวนาในใจ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังอย่างนี้เรื่อยไป กี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนา ไปเอง คือหมดความจำเป็นที่จะต้อง ใช้บริกรรมภาวนา ใจอยากจะนิ่งเฉยๆ แล้วก็นิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายๆ แม้ยังไม่เห็นภาพอะไร แม้จะเป็นความมืด ก็ให้ยินดีกับความมืดนี้ไปก่อน ทำใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆผู้ที่กำหนดบริกรรมนิมิต ชัดที่กี่เปอร์เซ็นต์เราก็เอาแค่นั้นไปก่อน จะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชัด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สามสิบ หรือเกินกว่านี้ก็ ไม่เป็นไร แต่ให้สบายใจนะจ๊ะ ทำอย่างสบายสบาย ประคองไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เข้าถึงความจริงที่มีอยู่แล้วภายในตัวของเรานี่นะจ๊ะ เช่นเดียวกับที่มีอยู่แล้วภายในพระอริยเจ้าทั้งหลาย พระอรหันต์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกพระองค์ก็มีเหมือนเหมือนกัน อย่างที่เรามี เพราะนั้นท่านรู้อย่างนี้ ท่านก็มาสอนเรา ท่านทำอย่างไรท่านก็แนะนำเราอย่างนั้น เราแค่ทำตามที่ท่านสอน ท่านพร่ำบอก แนะนำ แล้วก็ให้สม่ำเสมอ ต้องสม่ำเสมอ นะจ๊ะ นี่สำคัญทีเดียว ความสม่ำเสมอก็จะทำให้ใจของเราเนี่ย ค่อยๆสั่งสม ให้เป็นสมาธิสั่งสมหยุดนิ่ง มีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่ง ชั่วโมงกลางกาย เพิ่มขึ้น สั่งสมบุญ สั่งสมความบริสุทธิ์ ไปเรื่อยๆแหละ แต่สักวันหนึ่ง เมื่อมันเต็มเปี่ยมแล้วก็ ผลก็จะต้องเกิดขึ้น คือใจจะนิ่งได้ นิ่งได้อย่างง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ สภาพภายในก็จะค่อยๆ เผยมาทีละเล็กทีละน้อย ตั้งแต่ความสงบ ความสุข ความโล่ง ความโปร่ง ความเบา ความสบาย ตัวหายอะไรอย่างนี้เป็นต้น แสงสว่างเกิด ดวงธรรมเกิดกายภายในเกิด เนี่ยเป็นชั้นชั้นชั้นตามความ ละเอียดของใจของเรา ที่เกิดจากการหยุดนิ่ง เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยทุกคนทำได้ ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอนะจ๊ะ สม่ำเสมอทุกวันเลย หลับมั่งตื่นมั่งฟุ้งมั่งก็ขอให้นั่งกันไปทุกวัน ทุกวันเลยเนี่ย ให้สม่ำเสมอ เดี๋ยวผลจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสักวันหนึ่ง อาจารย์นี่เป็น เรื่องที่ จะต้องตอกย้ำซ้ำเดิมทำความเข้าใจ แล้วก็ลงมือปฏิบัติกัน ให้ได้จริงๆ และผลก็จะเกิดขึ้นจริงกับเรา ดังนั้นเราก็ประคับประคองใจไป แม้เข้าถึงดวงธรรมหรือกายภายในแล้วเนี่ย ก็ยังต้องฝึก หยุดฝึกนิ่งซ้ำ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 ไปเรื่อยๆ ฝึกไปจนกว่า เราจะเป็นอิสระ จากสิ่งที่บังคับบัญชาเรา ให้ หลุดจาก การครอบงำด้วยความยินดียินร้ายอะไรต่างๆเหล่านั้น ให้ใจมันนิ่งๆใสๆบริสุทธิ์ และความสุขก็ จะบังเกิดขึ้นกับเรา เป็นรางวัลสำหรับ ผู้ที่มีความเพียร ความรู้แจ้งเห็นแจ้งอะไรต่างๆก็จะเกิดขึ้น ใจแล้วก็ค่อยๆคลายความสงสัยหายสงสัย พอหายสงสัยแล้วมันก็มีปิติ มีความสุข ที่เราแจ่มแจ้งทำได้ ความสุขนี่ก็จะทำให้ใจเราเป็นหนึ่ง เป็นเอกคตาใจนิ่ง แล้วก็จะนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง จนกระทั่งมันนิ่งแน่น ไม่เคยเยื่อนเลย ติดอยู่ ตรงกลางตรงนั้น ต่างแต่ว่าเปลี่ยนระดับความละเอียด ของใจ เปลี่ยนมิติของใจไปเรื่อยๆ จะนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง ยิ่งนิ่งภายในก็ยิ่งกว้างขวาง โลกภายในหรืออาณาจักรแห่งธรรมของเราก็จะขยาย จะกว้างออกไป กว้างกว่าโลกใบนี้ กว่า ที่เราเห็นฟ้าครอบ ซึ่งเป็นอาณาจักรภายในของเรา ที่ถูกอัดแน่นไปด้วย มวลแห่งความสุข พลังแห่งความสุข ความบริสุทธิ์ ที่เกิดจากการหยุดนิ่ง ยิ่งบริสุทธิ์มาก การรู้แจ้งเห็นแจ้งก็กว้างไกล คือมันจะรู้ยิ่งกว่าปกติ ที่เราเคยศึกษาได้รู้มา แล้วก็รู้พร้อม กับการเห็นแหละ เห็นตรงไหนก็รู้ถึงตรงนั้น รู้รอบเลย ทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกัน นี่ก็เป็นความมหัศจรรย์ของประสบการณ์ภายใน ที่ลูกทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เราไม่ควรจะปล่อยวันเวลาให้มันล่วงไปผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะสิ่งที่เราเจอทุกวันที่เราให้ความสำคัญ กับโลกภายนอกมันก็ เหมือนเหมือนเดิมอย่างนั้นไม่ได้แตกต่างอะไรกัน แล้วก็ไม่เคยให้ความพึงพอใจสูงสุดกับเราเลย ใจไม่เคยเต็มเปี่ยมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ หันกลับมาตรงนี้ ในโลกส่วนตัวของเรา การทำอย่างนี้จึงจะได้ชื่อว่าเรารักตัวเราเองอย่างแท้จริง ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสรภาพ จากสิ่งที่ครอบงำเราที่บังคับบัญชาเรา แล้วเราก็จะเป็นสุขที่ยิ่งใหญ่ด้วยตัวของเราเอง จะมีปิติภาคภูมิใจ แล้วก็ในสุขก็จะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง พอไปถึงตรงนั้นมันก็จะ เห็นความแตกต่างของสิ่งที่เราเคยคิดว่า จะเป็นที่พึ่งให้กับเรานะ ว่ามันไม่ใช่ เมื่อมาเจอที่พึ่งที่ใช่ เราก็จะเห็นว่าไอ้ที่ผ่านมามันไม่ใช่ มันต่างราวกับฟ้ากับดิน แต่ตอนนั้นความรู้เรายังไม่สมบูรณ์ ปัจจัยเรายังไม่ตั้งมั่น สติยังไม่บริบูรณ์ ปัญญาก็ยังไม่บริบูรณ์ แต่ถ้าหยุดนิ่งได้สติก็เป็นมหาสติ ปัญญาก็เป็นมหาปัญญา ก็กว้างขวางใหญ่โตไปเรื่อยๆ ก็จะรู้จักว่านี่คือที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริง พอเข้าถึงแล้วมันจะสุขใจอบอุ่นใจปลอดภัย ทั้งภายในอบาย ภายในสังสารวัฏแม้แต่ภายในปัจจุบัน มันจะปลอดภัย ใจมันจะมีความสุขอบอุ่น นี่เป็นเรื่องที่ เราจะต้องใช้ ในช่วงเวลาของชีวิตที่ เรายังพอมีเรี่ยวมีแรงอยู่ เพราะว่าเวลาเจ็บป่วยไข้มันทำได้ไม่เต็มที่ หรือยิ่งสูงวัยไปก็ยิ่งทำได้ ไม่เต็มที่ เหมือนตอนที่เรายังแข็งแรงอยู่นะจ๊ะ เมื่อความตายไม่มีนิมิตหมายนี่ก็ต้องรีบขวนขวาย ฝึกหยุดฝึกนิ่งอยู่ภายใน ควบคู่กับภารกิจในชีวิตประจำวันกันไป เพราะเราต้องทำมาหากิน ทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมีก็ ทำมันไปเนี่ยควบคู่กันไป อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชานะจ๊ะ แล้วก็วันอาทิตย์เราก็มานั่งรวมกันอย่างนี้แหละ เพื่อให้พลังหมู่ที่เกิดขึ้น ได้ เป็นพลังฉุดเราเข้าไปหยุดนิ่งอยู่ภายใน แล้วก็ เมื่อถ่ายทอดผ่าน ดี เอ็ม ซี ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกันไปทั่วโลก เมื่อผู้มีบุญทั้งหลายก็ดูผ่าน ดี เอ็ม ซี กันนะจ๊ะ จากเราถึงชาวโลก ได้ อย่างอัศจรรย์ทีเดียวโดยวิธีง่ายๆอย่างนี้แหละ เพราะนั้นก่อนที่เราจะสร้างมหาทานบารมีกันต่อไป หรือมารับของขวัญเป็นที่ระลึกนึกถึงบุญ เราก็มา รวมใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆกันนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ